ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว วันนี้ผมอยู่จังหวัดระยองนะครับคุณผู้ชมอำเภอแกลงครับด้านหลังผมเนี่ยดูเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวแต่จริงๆแล้วเป็นศูนย์รวมเกี๊ยวของคนเมืองแกลงนะครับเขาบอกถ้าเกิดใครมาเมืองแกลงแล้วไม่ได้มากินเกี๊ยวร้านเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงมีอาหารหลากหลายมีเกี๊ยวหลายแบบ แล้วก็ทำเองทั้งหมดด้วย
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนโฉมใหม่แบบกระป๋องดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
พาไปชิมร้านเดิม
มาคุณผู้ชมมาฟังตำนานเกี๊ยวร้านนี้กันดีกว่านะครับร้านนี้ชื่อนายเคี้ยมนะฮะเจ้าของคือเจ๊หมวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วครับเจ๊หมวย
ฉันขายมา61 ปี
61 ปีโอ้โหนี่ขายได้อายุเท่าไหร่
61 ปีตอนนี้อายุ11
อายุ11แล้วขายแล้ว
ขายแล้ว
โอ้โห
ออกทกสีก็ขายเลยขายกระเตีย
61 ปีแล้วจริงๆอายุร้านคือกี่ปี
เออ อายุร้านเนี่ยนะเกือบ80 ปีอ่ะ
ไม่ได้ธรรมดาเขาบอกว่าคนที่มาเมืองแกลงจังหวัดระยองเนี่ยถ้าไม่กินเกี๊ยวร้านเนี่ยถือว่าไม่ถึง
ค่ะ
นะเมื่อก่อนชื่อเกี๊ยวสามย่าน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น
อำเภอแกลง
อำเภอแกลงแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
เออ เป็นชื่อในเคียมเตียชื่อเตีย
นายเคียม เตียคือรูปนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วข้างๆคือ
คุณแม่
อ๋อคุณแม่ร้านนี้ผมเห็นเป็นศูนย์รวมเกี๊ยวว่าไม่ได้ไหม
ค่ะค่ะ
เกี๊ยวเยอะมากมีเกี๊ยวอะไรบ้างฮะ
มีเกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหยกเกี๊ยวสามรสเกี๊ยวเรือ
เกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมู กุ้ง เกี๊ยวหยก โอ้โหเกี๊ยวเรือนี่เป็นไงฮะ
เกี๊ยวเรือข้างในเราห่อของทะเล ห่อพวกไอ้ปลาพวกปูพวกนี้และเปลือกของที่ห่อเนี่ยก็เราก็ใช้ปลา
อ๋อ เห็นบอกที่นี่ทุกอย่างทำเองหมด
ทำเองหมด
แผ่นเกี๊ยว
แผ่นเกี๊ยวเกี๊ยวปลาเกี๊ยวอะไรลูกชิ้นปลาทอดอะไรทำเองหมดบะหมี่ก็ทำเอง
แม็ก กำลังหาแม้กระทั่งบะหมี่ด้วย
บะหมี่เราทำแบบโบราณสมัยเตี่ยทำอ่ะแกใส่ไข่
อ๋อ
เออใส่ไข่บะหมี่ต้องใส่ไข่มันจะอร่อย
บางทีไปเดินหน้าตู้นะเห็นเลยไปเป็นเหมือนอะไรฮะคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์เลยมีไส้
โอ้ไม่ใช่ ไอเป็นม้วนๆก็คือปลาสวรรค์
อ๋อวาสวรรค์
เออปลาสวรรค์แล้วก็เกี๊ยวสามรสเนี่ยเราจะห่อเป็นลูกใหญ่ก็เกี๊ยวหยกแต่นอกนั้นน่ะลูกเล็กหมด
และที่มันอาแล้วมีหมูอ่ะ
ข้างในเราก็ใส่หมูก็กุ้งอ่ะแล้วเราก็เอาไปทอดไงไว้ให้เขาทานเล่นค่ะ
อ๋อ อะไรขายดีสุดอ่ะเจ๊หมวย
เกี๊ยวรวมมิตร
เกี๊ยวรวมมิตรอ๋อมันจะมารวมเลย
ต้องมีหลายเกี๊ยวเลยค่ะ
น้ำซุปเป็นไงที่นี่น้ำซุป
น้ำซุปนี่เราใช้กระดูกเลย
ใช้กระดูก
เราวันเกือบ100 โล ใช้กระดูกแล้ว
ผมเห็นเนี่ยของเยอะมาก
แล้วกระดูกอะเราต้มเสร็จเราก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนเราก็ให้แขก
อ๋อเหรอ
แขกก็ชอบมา
อ๋อก็คือ
เราก็ให้แขกกินน่ะ
แต่ก่อนเจ๊หมวยขายนี่ชามเท่าไหร่ตอนอายุ11
ตอนอายุ11อ่ะ
อยากรู้จังเลย
ชามละ3 บาท
อ๋อเหรอเมื่อก่อน3 บาทเอง
3 บาท
โอ้ขายใน3 บาทนะคุณผู้ชมตอนนี้ชามเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้ธรรมดา50พิเศษ80
ธรรมดา50 บาทนะพิเศษก็80 บาทนะแล้วคนมาส่วนใหญ่เกี๊ยวกับบะหมี่เขาสั่งอะไรมากกว่ากัน
เขาจะสั่งเกี๊ยวมากกว่า
สั่งเกี๊ยวมากกว่า ที่นี่สังเกตง่ายๆคุณผู้ชมเกี๊ยวลูกใหญ่มากอ่ะเอาเป็นว่าใครที่มาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่กินเกี๊ยวร้านนี้เขาบอกว่าไม่ถึงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตี๋อ้วนต้องลองแล้วเกี๊ยวรวมดีกว่า
เกี๊ยวรวมมิตรนะ
เพราะว่าเกี๊ยวรวมเนี่ยมันมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
เดี๋ยวเราลองมาชิมดูครับขอบคุณเจ๊หมวยมากครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าเปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่ายอยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
น่ากินมากคุณผู้ชมนี่ดูเกี๊ยวในเคี้ยมนะฮะชามนี้จะมีเกี๊ยวมีลูกชิ้นทรงเครื่องมีอะไรรวมกันอยู่เลยในหนึ่งชามนี้น่ารับประทานมากนอกจากนั้นก็สามารถสั่งเป็นเครื่องเคียงมารับประทานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวปลาเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวเรือลูกชิ้นรวมมิตรนะฮะจะเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นทรงเครื่องแล้วเนี่ยเต่ากัวที่ผมพูดถึงนะฮะเป็นเต้าหู้แล้วเขาก็สอดไส้มาด้วยแล้วก็นี่เห็นไหมอยากชิมมากเขาบอกเกี๊ยวปลาร้านเนี่ย ตัวแป้งก็ทำจากปลานะครับเนี่ย แบบนี้เลยโอ้โหนี่ยังไม่ต้องจิ้มดีกว่านี่ฮะ รสชาติดี เดี๋ยวหนัก เขาจะมีขายนะคุณผู้ชม ชุดหนึ่งก็140 130แล้วแต่เกี๊ยวนะฮะเกี๊ยวกุ้งก็130ข้างในเป็นของทะเลลองน้ำจิ้มหน่อย จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะฮะ เกี๊ยวอร่อยรสชาติเค็มหอมหวานพอดี ต่อมานี่ลูกชิ้นทรงเครื่อง ส่วนตัวน้ำจิ้มเขาก็เป็นเหมือนคล้ายๆพริกน้ำส้มปกติคุณผู้ชม ผมว่ากินสัมผัสรสลูกชิ้นดีกว่า ลูกชิ้นเขาก็จะบดละเอียดเนื้อเนียนไปแล้วออกรสชาติเค็มนำหน่อยสำหรับทรงเครื่องนะ แล้วก็ตัวเกี๊ยวจะมีหวานเล็กๆปนๆอยู่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเขาก็จะแบบว่ามีรสสัมผัส เนื้อแบบว่าไม่ได้เนียนนะหยาบๆหน่อยคือโดยรวมอร่อยนะ โหตัวนี้มันปลาสวรรค์เป็นเกลียวเลย โอ้โห ปลาเส้นแล้วเขามาม้วนเป็นเกลียว ตัวนี้อร่อยห่อได้ผักตรงกลางคราวนี้มาถึงเกี๊ยวบ้างคุณผู้ชม โหเต็มชามเลย เราชิมเลยนะเกี๊ยวปลาลูกชิ้นทรงเครื่องนี่ลองเกี๊ยวหยกบ้าง โดยรวมนะ ผมว่าลูกชิ้นปลาเขาจะมีความเค็มนำแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเกี๊ยวอะไรเนี่ยก็จะรสชาติปรุงมาแล้วแบบมีหวานมีเค็มปลาแรมปลาแรมพอดีพอดีอันนี้มันไม่ใช่เกี๊ยวแล้ว มันเหมือนขนมจีบยักษ์แล้ว โอ้โห เหมือนขนมจีบยักษ์เลย นี่ผมว่า เกี๊ยวร้านนี้นะ กินเหมือนขนมจีบได้เลย เหมือนขนมจีบ มันจะใหญ่ ไส้แน่น จริงเริ่มจะอิ่มแล้วนะ โอ้โห เขามีกุ้งทอดด้วยคุณผู้ชม ร้านนี้มีกุ้งทอดแบบโบราณมาด้วยนี่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากทานแบบว่า กรอบๆก็สั่งต่างหากแต่ว่าในก๋วยเตี๋ยวก็จะมีอยู่แล้วนะเป็นแบบนี้มาให้เลย อันนี้เขาแช่น้ำมาหน่อย เต่ากลัวฮะเต่ากลัว เวลายังไม่หั่นนะมันจะเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยคุณผู้ชมนี่เขามาหั่นอันนี้สั่งมากินเล่นได้เต่ากลัว โดยรวมคุณผู้ชม ตัวน้ำซุปเชงเชงรสชาติดี ผมแนะนำมานะกินแล้วก็ตัดเลี่ยนตัดมันด้วยหยวนซะหน่อยฮะวันนี้เป็นน้ำฟักเขียวนี่เขาเป็นแบบกระป๋องแล้วนะ เลยไปอุดหนุนกันนะครับ เขานี่ดี ไม่หวานมากจริงๆแช่เย็นแล้วทานได้เลยนะคุณผู้ชม work มากน้ำฟักเขียวเนี่ยอร่อยจริงๆนะของเขาทำได้ดีมาก มาเมืองแกลงลองแวะมาครับ ผมว่าที่นี่น่าจะเรียกว่าศูนย์รวมเกี๊ยวนะ ลองแวะมา รับรองไม่ผิดหวังฮะนี่ ของอร่อยจังหวัดระยองเมืองแกลงเกี๊ยวนายเคี้ยม ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นของดีนะครับสำหรับอำเภอแกลงจังหวัดระยองไปแล้วนะครับถ้าเกิดมาจังหวัดระยองก็อย่าลืมแวะมารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเขาเรียกว่าเกี๊ยวนายเคี้ยมนะฮะลองแวะมาดูร้านอยู่ไหนครับเจ๊หมวย
ร้านอยู่ถนนเทศบาล2อำเภอแกลงนะคะเข้ามา100 กว่าเมตรค่ะร้านอยู่ฝามือค่ะ
ครับเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 3:30 ค่ะ
ครับแวะมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์มอบทางร้านไว้ใช้1ลังด้วยนะครับเดี๋ยวเขามีแบบกระป๋องแล้วหาซื้อได้นะครับตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวขอติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
ตี๋อ้วนชวนหิว
ค่ะ
มาจังหวัดระยองต้องมาลองครับ
ค่ะ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ร้านเล่าเรื่องอร่อยครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาอยู่ริมถนนรามอินทรานะครับในบริเวณ Chic Republic แห่งนี้สะดุดกับป้ายนี้ฮะ ตุ๊กแกอวกาศเฮ้ยขายอะไรอะตุ๊กแกอวกาศพอเห็นปุ๊บนะฮะอยากรู้เลยว่าขายอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับเจ้าของร้านแล้วไปดูกันว่าคำว่าตุ๊กแกอวกาศเนี่ยมาจากไหนเรื่องราวเป็นอย่างไรในร้านเล่าเรื่องอร่อยวันนี้ครับ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ตี๋อ้วนชวนอร่อยนะครับวันนี้มาเยี่ยมร้านชอบชื่อมากเลยตุ๊กแกอวกาศ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อบาสครับ
จริงๆชื่อบาส
ครับ
เอาแล้วตุ๊กแกอวกาศนี่มันคืออะไรมาจากไหนฮะ
มันเป็นที่เมื่อก่อนย้อนไปตอนเด็กๆผมมันผอมแล้วหน้ามันซีดๆเหลืองๆเงี้ยเหมือนจิ้งจกตุ๊กแกเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็ล้อกัน
อ๋อ
ก็เลยเอ้ยตุ๊กแกแล้วไอ้อวกาศผมมาเติมตอนหลังมันเท่ดี
ถามสนุกสนุกมีคนตกใจไหมนึกว่าขายเนื้อตุ๊กแกไหม
เยอะเลยฮะ ครับมันก็จะมีทั้งแบบคนที่มาร้านเพราะชื่อก็มีครับแบบยังไม่รู้เลยขายอะไรมาก่อนชื่อร้านชอบบางคนแบบไม่กล้าเข้าเพราะกลัวชื่อก็มี
เออ มาก่อน แต่จริงๆเขาไม่ได้ขายตุ๊กแกนะเขาจะมีคำเขาเรียกว่าเป็นประโยคท้ายๆว่าประมาณรู้ใจคนกินเนื้อ
ใช่ครับ
ที่นี่ก็คือขาย
เนื้อวัวเป็นหลัก
เนื้อวัวเป็นหลักแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องเนื้อวัวเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าร้านเนี่ยเป็นฮาลาลด้วย
ใช่ครับ เป็นฮาลาลครับเป็นมุสลิม
ทีนี้ รู้ใจคนรักเนื้อรู้เรื่องเนื้อขนาดไหนครับ
บ้านผมอ่ะเป็นธุรกิจร้านอาหารมาตั้งแต่นานแล้วอะครับแล้วก็
อ่า
ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมจะมีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเนื้ออยู่แล้วใน part ของเนื้อต่างๆเวลาทำก๋วยเตี๋ยวแม่ผมขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อ๋อ
แล้วผมก็พอมาเปิดร้านสเต็กผมก็เจาะลึกเข้าไปอีกจน เจาะลึกจนกลายเป็นซัพพลายเออร์ส่งร้านอาหารส่งโรงแรมแบบนี้ครับก็เลยชำนาญเกี่ยวกับ part ของวัวทั้งหมดครับ
ที่นี่มีเนื้อแบบไหนให้คนรักเนื้อได้กินเนื้อบ้าง
เรียกได้ว่ามีเกือบทุกแบบ ที่จะมีเลยครับทั้งลมควัน
ลมควันไดเอช
dry age ซูวี
ซูวี
แล้วก็จะเป็นพวกสายพันธุ์ต่างๆมีวากิวมีวากิวแท้วากิวผสมนะครับแล้วก็มี Black Angus มีชาโลเล่
โอ้โห
มีไทเฟนแล้วก็มีหลายๆ part ที่หายากๆอย่างเงี้ยที่คนไม่เคยกินตามร้านสเต็กเฮาส์ทั่วไปของผมอ่ะจะมี
เรียกว่าคนที่ชอบกินเนื้อมาร้านนี้ไม่ผิดหวัง
คิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังเลยนะฮะอ่ะในหมวดหมู่ร้านเนี่ยจริงๆแล้วก็ขายสเต็กใช่ไหมฮะ
ครับ สเต็กเป็นหลักครับ
สเต็กเป็นหลัก
ใช่ครับ
สเต็กเป็นหลักสเต็กมีสเต็กแบบไหนบ้างฮะ
คือสเต็กเกือบทุกแบบจริงๆฮะอย่างบอกถ้าใครชอบกินแบบ รสเข้มข้นอย่างเงี้ยก็มีแบบ skirt picanha ก็มีใครชอบนุ่มมันแทรกก็มีแบบวากิวคือเอาง่ายๆว่ามีให้เลือกอะ
มีให้เลือก
มีให้เลือกเลยแล้วก็มีจนเลือกไม่ถูกแต่ถ้าเลือกไม่ถูกก็จะมีพนักงานมาแนะนำ ให้ลูกค้าได้เนื้อที่ตรงใจตัวเองต้องการ
อ๋อ แล้วนอกจากสเต็กแล้วมีอาหารอย่างอื่นไหมครับ
มีครับจริงๆคนชอบกินเนื้อก็ไม่จำเป็นต้องกินสเต็กเสมอไปผมก็จะมีเอาเมนูเนื้อต่างๆผมจะรู้ว่าเนื้อส่วนไหนทำอะไรอร่อย
อืม อ่าอ่าอ่า
ผมก็จะเอาอย่างสะโพกหรือชักอายผมก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวเงี้ยกินมาสู้กันมีผัดกะเพราก็เป็นเนื้อบดสะโพก
อ่า อ่า
มีเบคอนเนื้อที่ทำเองด้วยมีไส้กรอกเนื้อที่ทำเองด้วยมีหลายอย่างครับก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นสูตรของแม่เลยแม่เนี่ยคือขายมา30กว่าปีแล้ว
อ๋อ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
และขายดีมากแล้วคือว่าส่งผมเรียนจนจบปริญญาตรีอ่ะไอ้สูตรเนี้ยแม่ผมก็คิดขึ้นมาเองคือเอาง่ายๆว่าเหมือนเขามั่วขึ้นมาคือ improvise น้ำก๋วยเตี๋ยวมาคือ
อ่าอ่าอ่า
มั่วแบบมีหลักการ
อืม
จนผ่านมาปรับมาจนถึงวันนี้ครับก็เป็นสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวของแม่
ทีนี้บางทีคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศในร้านโอ้โหหรูหราหมาเห่า
ใช่ครับ
<laughs> คือแบบว่าเข้ามาแล้วแบบดูดีมีสกุลลุนชาติตุ๊กแกอวกาศราคาเป็นไงฮะราคา
นะครับ ราคาบอกว่าผมพูดอย่างนี้กันไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปอยู่กลางๆครับ
อืม อืมอืม กลางกลาง
ใช่ครับ
จับต้องได้
จับต้องได้แน่นอนครับ
อย่างสเต็กนี่จานหนึ่งเริ่มต้น
เริ่มต้น400กว่าบาท
อ่า
นี่แบบพรีเมียมนะครับจนแบบถ้าวันไหนคุณแบบเงินเหลือหรือว่าแบบ
พรีเมียมเลยนะ เออเออเออ
อยากกินจริงๆหรืออยากจะมอบของขวัญดีๆให้ใครสักคนหนึ่งมียันแบบหลัก
อืม
แพงที่สุดก็ประมาณ 5,000 นะแพงสุดโทมาฮอคแพงที่สุดเลย
5,000 ก็จริงๆแล้วจริงๆถ้าคุณผู้ชมเอาพูดตรงๆนะถ้าคนที่แบบว่าคนในระดับที่กินเนื้อเนี่ยบางทีคุณไปกินอย่างที่ญี่ปุ่นเนาะอย่างพวกมัตสึสกะหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ชิ้นหนึ่งนี่ก็หลายตังค์นะ
หนักหนักครับแพงั้
ช นหนึ่งเนี่ยผมไปกินแค่เนี้ยยัง3,000กว่าบาทเลยแค่นิดเดียวนะแค่นิดเดียวแล้วโลนึงนี่หลายหมื่นเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่ากินที่เมืองไทยผมพูดตรงๆถูกกว่าอ่ะวันนี้ถ้าเกิดจะให้แนะนำอยากแนะนำเมนูอะไรครับ
ผมจะเอาเป็นวากิวออสเตรเลียแล้วกันครับ striploin หนึ่งที่แล้วก็เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟชักอาย
อ่า อ่า อ่านี่แหละของคุณแม่นะ
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟชักอายแล้วก็กะเพราเนื้อ
โอ้โหดีเลย
Black Angus
อ่า
แล้วก็เป็นสุดท้ายเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนเนื้อ
อ้าวหุยโอ้หลากหลาย
เบคอนนี่อยากนำเสนอเบคอนนำเสนอเพราะทำเองด้วยเพิ่งคิดสูตรได้เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี่หลากหลายมากคุณผู้ชมเรียกได้ว่ามีทั้งสปาเกตตี้มีทั้งกะเพรามีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งสเต็กแล้วก็มีอย่างอื่นมากมายมีที่ไหนบ้างฮะ
ตอนนี้จะมีที่สาขา Chic Republic รามอินทราครับตรงนี้
ตรงนี้
แล้วก็จะมีสาขาสามัคคี
อ่า
จังหวัดนนทบุรีที่หนึ่งมี2ที่ครับ
อ่า ร้านเปิดกี่โมงฮะ
ร้านจะเปิดเที่ยงครับปิด3 ทุ่มครัวปิด2 ทุ่มครึ่ง
ผมปิด สองทุ่มครึ่ง สองสาขานะคุณผู้ชมเปิดปิดเวลาตามห้างเลยแวะมาได้วันนี้ขอบคุณบาสมากเดี๋ยวผมรอชิม
ได้ครับได้เลยครับ
นะโอ้เมนูหลากหลายมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขั้นตอนแรกนะครับนำกระเทียมลงผัดเนยให้หอมครับใส่พาร์เมซานชีสครับตามด้วยนมสดคนให้เข้ากันปรุงรสด้วยเกลือครับน้ำตาลทรายแล้วก็นำเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกไว้ใส่ลงไปคลุกให้เข้ากันครับ ตามด้วยไข่แดงครับจากนั้นก็ผัดต่อให้ไข่แดงสุกแล้วก็ตักใส่จานนำเบคอนเนื้อที่ย่างไว้นะครับวาง top ลงบนสปาเกตตี้แต่งหน้าด้วยใบพาสลีย์พาร์เมซานชีสเพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนเนื้อจากร้านตุ๊กแกอวกาศครับเป็นไงครับคุณผู้ชม นะฮะเรื่องราวความเป็นมาของร้านตุ๊กแกอวกาศสรุปแล้วไม่มีเนื้อตุ๊กแกนะครับเขาก็ขายเนื้อนี่แหละนี่เลยสวรรค์ของคนรักเนื้อโอ้โหดูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขานี่เป็นเมนูแค่แบบบางส่วนเท่านั้นเองนะครับแหมตอนนี้มันเดือดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต จุ่มให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันเนาะ เส้นหมี่ขออนุญาตใส่เลยนะโอ้โหนี่เขาม้วนมาว้ายล่วงหมดแล้ว ปุ๊บ นะฮะเส้นหมี่ฟ้าบใส่ลงไปนะฮะแล้วก็เนื้อนี่ฮะเนื้อ โอ้โหเนื้อสวยมากร้านนี้ดูสิ นี่วางมาแบบนี้ฮะ โอ้โหแล้วเนื้อดีๆเนี่ยคุณผู้ชมวางลงไปเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมฮะ จากนั้นก็ หยิบอาวุธเลย นี่อย่างชิ้นนี้นี่ได้แล้ว โอ้โห น้ำหน่อยน้ำซุปน่ากินมาก แบบว่าไม่ต้องปรุงเลยนะฮะ นี่เลยคุณผู้ชม โอ้ยไม่ต้องปรุงเลยกันง่ายเลย แล้วดูเนื้อเนี่ยฮะพอลวกขึ้นมาใหม่ๆนี่ เป็นไง ร้านนี้คนรักเนื้อนี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ดีเลยคุณผู้ชม ผมบอกเลย คนชอบกินเนื้อต้องแวะมานะฮะ รับรองไม่ผิดหวัง โอ้เนื้อนุ่ม เคี้ยว ไม่ติดฟัน นี่ตัวนึงฮะสเต็กเนื้อเขามีหลายแบบมากดูตัวนี้ฮะ นี่ติดมัน แล้วก็ผมขออนุญาตเอาซอสเขาหน่อยนี่ราดนิดนึง นิดหน่อย นี่ติดมันมาเลยนะคุณผู้ชม ติดมันมาเลยนี่โอ้โหมีเดียมแร นุ่ม ละมุนลิ้นโดนใจแล้วก็นี่ฮะสปาเกตตี้ เขาบอกว่าเพิ่งได้สูตรมา2 เดือนนะตัวนี้นะ ไปแล้วนะ เป็นคาโบนาร่า หอมมันนุ่ม โดน นี่มันบดของเขา ปิดท้ายด้วยกะเพรานะฮะ กะเพราเนื้อแห้งๆมันต้องแห้งๆอย่างเงี้ยฮะกะเพราเนื้อเนี่ยถ้ามาผัดเปียกน้ำมันจะไม่อร่อยคุณผู้ชมมันต้องแห้งๆอย่างนี้เลย เนี่ย โอ้โหแล้วเวลากินเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อสะโพกนะฮะ นี่กะเพราเนื้อ เผ็ดกำลังดีแต่ถ้าไม่เอาเผ็ดบอกเขาหน่อยนะ แต่สำหรับคนกินเผ็ดได้เลย ร้านนี้ผมบอกเลยคนที่กินเนื้อนะ คุณแวะมาได้เลยนี่เป็นเพียงตัวอย่าง ลองแวะเข้ามาครับไม่ผิดหวังเลยจำชื่อไว้ตุ๊กแกอวกาศ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันนะครับ รสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบไปทางร้านไปใช้1ชุดด้วยแล้วมีโอกาสแวะนะครับอยู่Chic Republic รามอินทราครับรับรองคนกินเนื้อไม่ผิดหวังครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
มาเที่ยวระยองไม่ได้มองแต่ทะเล
พี่อยากกินกุ้ง
หนูอยากกินกั้ง
พี่อยากกินปู
หนูอยากกินปลา
พี่อยากกินหมา
มันไม่มี มีแต่ซีฟู้ด แล้วมื้อนี้ใครจะเลี้ยงล่ะ
เอา เราเป็นผู้โชคดีครับพี่ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นผู้เลี้ยงจ่ายไม่อั้น
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิววันนี้เราเปิดนะฮะช่วงนี้กลางทะเลเลยเวิลด์แก๊สเป็นเจ้าภาพนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงนะครับแล้วก็อยู่ผู้โชคดีสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรฮะ
ผมธเนศฮะ
พี่ธเนศกับพี่
จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันมากี่ปีแล้ว
40 ปี
40 ปีเป็นคนจังหวัด
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเราก็เลยชวนมาระยองคุณผู้ชมเพราะสองคนเขาบอกว่าอยู่เมืองชลเนี่ยยังไม่ค่อยได้ไปกินอะไรเลยใช่ไหม ใช่ไหมที่นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจัดให้เลยบรรยากาศริมทะเล อาหารทะเลราคาเป็นกันเองแล้วชื่อร้านน่ารักมากเลยเจ๊ยินดีซีฟู้ดวันนี้เขายินดีนะฮะที่จะจัดอาหารให้สองท่านนี้ทานพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เราไปดูเลยครับว่ามีอะไรทานกันบ้างครับ
สวัสดี
ค่ะพี่ตานะคะ
พี่ตูนค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะเป็นเจ้าของร้านเจ๊ยินดีซีฟู้ดหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองนะคะ
ยินดีกับผู้โชคดีนะคะจากรายการตี๋อ้วนชวนหิววันนี้เรามีเมนูมานำเสนอนะคะเป็นเมนูกั้งทอดกระเทียมค่ะแล้วก็เมนูที่2นะคะเป็นปลากระพงสามรสพริกสด แล้วก็เมนูต่อไปเป็นเนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่แล้วก็เป็นเมนูแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวค่ะและอันนี้ที่เด็ดเลยนะคะคือเมนูหอยจอบซาซิมิแล้วก็เมนูต่อไปคือข้าวผัดปูค่ะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะเชิญชวนมาทานอาหารทะเลร้านเจ๊ยินดีซีฟู้ดหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองค่ะ
เย้ วันนี้คุณผู้ชมบรรยากาศนี่ผมเนี่ยแยกโต๊ะออกมาจากร้านเลยจริงๆร้านก็มีโต๊ะเยอะมากนะครับเราขออนุญาตแยกมาส่วนตัวเป็นไง VIP ไหม
โอ้สุดยอด
สุดยอดชั้นหนึ่งเลยนี่เหมือนทะเลเป็นของเราเลยนะคุณผู้ชมนะเรานั่งนี่แบบโต๊ะเดียวนะฮะอันนี้ตามคำขอเลยนะกินอาหารริมทะเลริมจริงๆคุณผู้ชมถ้าน้ำขึ้นมาพวกเราก็โดนไปแล้วเนี่ย
ในทะเลเลย
ชอบไหมนี่อ้าวอยากกินกั้งใช่ไหมครับอยากกินปูใช่ไหมอยากกินปลามีครบเลยนะกุ้งอยู่ในนี้ปกติไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยไหม
ไม่บ่อย
ไม่บ่อยเลยอะฮะนานๆหน วันนี้ฟรี
ฟรี
จัดเลยมาพี่ลุย โอ้โหดูกั้งดูตัวนี่
ก็อยากกินกั้ง
โอ้โหนี่อยากกินกั้ง
ขอบคุณค่ะ
อยากกินกุ้ง
นี่ นี่เอากั้งก่อนนะพี่นะ
อ่า
กั้งกระเทียมหมูตัวใหญ่มากดูดิคุณผู้ชม ตัวงี้เลยนะ โอ้บุ้มเลยอ่ะพี่ธเนศอ่ะพี่ธเนศ
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ยักษ์เลย
ใหญ่ยักษ์เลยนี่ โอเคไหมฮะ
ว่า
โอเคเลยนะ
ขอบคุณคร
ยินัดีครับยินดีครับคุณผู้ชมอยากมาแบบนี้นะไม่ยากเลย
บ
World Gas เป็นเจ้าภาพให้ช่วงทัวร์ลงพุงมีรายการเดียวในประเทศไทยครับที่พาคนทางบ้านกินฟรีเที่ยวฟรีมากว่าจะ20 ปีแล้วนะฮะวันนี้ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับไปดูกติกาเลย
ขอบคุณค่ะ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
ใกล้ตลาดเดินทางสะดวกพักผ่อนสบายขอขอบคุณโรงแรมพลายพลัสระยอง อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับลองแวะมาคุณผู้ชมดูสิบรรยากาศริมทะเลนะฮะอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีที่นั่งก็สบายๆราคาก็เป็นกันเองนะครับแวะมาได้ที่ร้าน
เจ๊ยินดีซีฟู้ดค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
หาดแม่รำพึงระยองค่ะ
เปิดกี่โมงฮะ
เปิด9 โมงเช้าปิด3 ทุ่มค่ะ
แวะมาเลยคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มีนะครับผ้ากันเปื้อนจาก World Gas นะครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณขอมอบให้ใช้1ชุดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ